สอนวิธีการทำกระทงจากขนมปังแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ขนมปัง2แผ่นนะคะ เป็นฐานของกระทงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะวางสลับกันแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อขนมปังด้วยไข่ขาวค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ทาที่แผ่นด้านล่างแบบนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เอามาอีกแผ่นหนึ่งค่ะ มาประกบนะคะ ให้สลับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็กดตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นฐานของกระทงของเรานะคะ เสร็จแล้ววางไว้ก่อน จากนั้นใช้ขนมปังอีก2แผ่นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดแบ่งครึ่งนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดมา4แผ่นนะคะ เราก็นำมาแล้วก็เราก็จะบี้บี้แบบนี้นะคะ ให้แบนๆนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จับให้โค้งตรงกลางนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาข้างๆมาประกบกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ นี่ยึดไว้ก่อนค่ะ เราจะทำเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งหมด4แผ่นด้วยกันค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาประกอบนะคะ ฐานขนมปังนะคะ ก็จะเอาไม้จิ้มฟันของเรานะคะออกนะคะ แล้วทาด้วยไข่ขาวนะคะ ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาประกบกับฐานนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงมุมนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้ง4มุมนะคะนี่ค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ขนมปังอีก1แผ่นนะคะ เอาเฉพาะขอบนะคะ ตัดเอาเฉพาะขอบทั้ง4ขอบนะคะ นี่ค่ะ ได้ขอบมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะบี้ๆแบบนี้นะคะ ให้แบนๆนะคะ แบบนี้แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนเข้าแบบนี้นะคะตรงปลายนี่นะคะ เราก็จะทาด้วยไข่ขาวนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันยึดติดกันนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จุ่มไข่ขาวที่ปลายนะคะ แล้วก็เอามาวางแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้ง4แผ่นเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังของเรานะคะไปอบค่ะ วันนี้จะใช้เป็นเตาอบลมร้อนนะคะ อุณหภูมิก็จะเป็น 160 องศานะคะ ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ ในการอบค่ะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีแบบไม่ไหม้นิดๆนะคะ เหลืองๆนิดๆนะคะ เป็นลายสวยงามมากเลยค่ะ นี่เราก็จะปักธูปกับเทียนของเรานะคะ ลอยกระทงปีนี้เราก็มีกระทงจากขนมปังไปลอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้ค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ